สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะไปรับวัคซีน วันแรกนะคะ เข็มแรก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านป้ามาก แล้วก็ สุดยอดเลยอ่ะ ดีใจนะ ที่ได้วัคซีนเร็วกว่าที่คิด เขาโทรมา ว่าเมื่อวันอาทิตย์ นี่ป้าก็ไม่ได้รับสาย แล้วก็เลยป้าก็เลยโทรกลับไป อ๋อ เขาโทรมาจากทาง เขาเรียกเขตที่ป้าอยู่ เขาก็โทรมาถามว่า โอเค พร้อมที่จะรับวัคซีนไหม เราก็บอกว่าเราก็พร้อม เขาก็จะถามเรื่องอาการนิดหน่อยว่า เคยติดโควิดหรือเปล่า เป็นโรคอะไรมาบ้าง หรือ เอ่อ อุ๊ย อุ๊ย ลื่นนะเนี่ย เมื่อคืนหิมะนิดหน่อยไง ก็เลยลื่นเหมือนกัน อ่า แล้วก็เขาก็ถามว่าเราเป็นโรคอะไรมาบ้าง ความดัน เคย อะไรหลายอย่างผ่าตัดมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ตอบไปตามปกติว่าเราก็ไม่เคย ไม่เคยเป็น แล้วก็แพ้อะไรบ้าง เราก็ไม่ ไม่เคยแพ้อะไรที่ต้องกินยาที่ประจำอ่ะ เพราะอย่างบางคนที่มีอาการที่แพ้ยาหรือแพ้อะไรต่างๆอย่างนั้นเขาต้องกินยาประจำ เขาก็เลยนัด วันนี้วันอังคารนะคะ ตอนเก้าโมงสิบห้า เอ่อ โรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลจากบ้านป้า ป้าก็เลยเดินไป เพราะมันก็แค่ประมาณสิบห้านาที ตอนนี้แปดโมง อ่า สี่สิบห้าละ ก็เดินไปก็ยังมีเวลา ไปนั่งรออีกสักประมาณ สิบนาที เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาการป้าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เมษาแล้วนะคะ อากาศเย็นกลับมาอีกแล้วเมื่อเมื่อวานเนี่ยหิมะตกทั้งวัน แต่ว่ามันก็โชคดีว่ามันละลายไปเยอะเหมือนกัน ถ้าถามเรื่องวัคซีน ป้ากลัวไหม ขอบคุณนะที่ได้วัคซีน แต่ถามว่ากังวลไหมก็กังวลนิดนึง เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายอย่าง บางคนก็ไม่สามารถรับได้ ก็เสียชีวิตไป บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย บางคนเจ็บแขนนิดหน่อย ที่เขาบอกกันมานะคะ อะไรจะเกิดขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ที่เราได้รับวัคซีน ขอบคุณ ร่างกายที่แข็งแรงของเรา ถือว่าดีใจที่ได้รับวัคซีนเร็ว เราก็อาจจะได้เดินทางได้ อาจมีโอกาสได้กลับเมืองไทยได้เร็วขึ้น คิดอย่างนั้นดีกว่าว่าเราจะไม่แพร่เชื้อแล้วเราจะไม่รับเชื้อ มันก็เป็นการดีสำหรับเราถึงแม้ว่าถ้ายังไม่สามารถที่จะเดินทาง ไปไหนได้ นะคะ กับป้าก็มีเพื่อนๆ น้องๆคอยให้กำลังใจอยู่ ก็โอเคมากๆ เราก็มาจะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เข้ามาในห้อง รอ เขาก็จะมีทิ้งระยะห่าง
สี่ขั้นตอนนะคะ ลงทะเบียนนั่งรอฉีดวัคซีนแล้วก็รอดูอาการ ป้าดาวก็รอคุณหมอมาเรียกชื่อนะคะ ทุกคนก็จะได้รับเอกสารนะคะว่าหลังจากที่เราได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยอาการจะเป็นยังไงบ้าง
หน้าที่เขาก็ถามนะคะ รายละเอียดอีกรอบหนึ่งว่าเราเคย อ่า เราเคยรับวัคซีนมาหรือเปล่าหรือเราเคยอะไร เยอะ อ่าผ่านไปนะคะป้าก็ออกมาจาก โรงพยาบาลมาแล้วเรียบร้อยห้องหมอที่ไปฉีดวัคซีนนะก็จริงๆแล้วก็กลัวเข็มนิดๆนะนะ <laughs> ก็นั่งบอกหมอบอกว่าฉันกลัวเข็มนิดๆนะ เขาบอกว่าเออเข้าใจเข้าใจเราก็เลยบอกเขาหมอเราก็บอกหมอฉันขอเอาขาเกี่ยวขาเธอไว้นิดนึงนะเพราะว่าฉันกลัวเออหมอก็ตอบบอกว่า โอเคได้แต่เธออย่าเตะฉันนะ <laughs> พอเขาพูดอย่างนั้นเราก็ขำพอขำปุ๊บแกปึ๊กเข้าไปแล้วโอ้โหไม่เจ็บเลย สบายมากเลย แล้วก็ออกมานั่งรอข้างนอกอีก ยี่สิบนาที เพราะว่า เขาก็ กลัวว่าอาจจะมีคนแพ้วัคซีนหรืออะไรทำนองนี้ก็เช็คก่อนยี่สิบนาทีก่อนที่เราจะออกมาจากห้อง แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็รออีกหกอาทิตย์ สำหรับเข็มต่อไป สำหรับป้า ก็ไม่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรมากเลยนะคะไม่มีไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่หมอบอกว่าอาจจะถ่วงแขนนิดหน่อย
ป้ากลับมาทำงานต่อ ฉีดข้างซ้ายไปหมอถามว่าข้างไหนที่เราใช้บ่อยข้างขวาเราใช้บ่อยใช่ไหมก็ฉีดข้างซ้ายไป ทุกอย่างจะโอเค